สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาแกะอันนี้กันนะคะ
อันนี้คือเครื่องอะไรคะ
เครื่องกดน้ำค่ะ จะทำได้ด้วย ดูซิว่าเราเทน้ำจริงๆเราจะกินได้ไหม จะพอไหมเนี่ย
พอละค่ะ พอละค่ะ จะกดได้ไหมนะ ไหนดูหน่อยลูก
กดจริงๆเลยนะ
หันมาสิคะ หันมาให้ดูหน่อยได้ไหมคะ กดออกไหมอ่ะ
ออก
ว้าวแต่อันนี้เรากินจริงๆได้ไหมคะ
ออกจริง กินได้ค่ะ
แล้วเราล้างยัง
ยัง
เพราะฉะนั้นเรากินได้ไหมคะ
กินได้ยังได้อยู่
กินไม่ได้ ยังไม่ได้ล้างเลย
ดูสิเราไปเทนกลับมาเสร็จก็ไปเอง
สรุปมันใช้ได้จริงๆใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
โอเค
เปิดอันนี้ออกเทน้ำกลับเข้าไปก่อนเอ้ยน้ำไหลน้ำไหลน้ำไหลแป๊บนึงนะ เดี๋ยว
มาเดี๋ยวพี่เอาไปล้างให้
ล้างให้อย่างสะอาด อยากกินน้ำเย็นเลย ว้าว พอ กินน้ำหน่อย
อืม
อร่อยไหม ให้มันกิน
มาพี่กดให้
สรุปใช้ได้ไหมคะ
ใช้ได้ครับ
จ้า น้ำเย็น